ครับผม มากาดเชียงตุงนะ อาจจะมาทำคอนเทนต์สองสามอย่างผม ตะกี้ผมมาซื้อ มาดู เรียกว่าตรงนี้นะ ขายปฏิทินเนี่ย ปกติน แล้วก็ตำราต่างๆ ทั้งของกลุ่มชาวไตของพม่า แล้วก็กลุ่มไต ครับผม เรื่องเล่าเรื่องราวนะฮะ หลากหลายนะผม ก็สล่าห้าเมืองนะ บางครั้งไปแอ่วบ้านแอ่วเมืองนี่จะได้เห็นหลากหลาย ปกติน ตรงนี้เรียกว่าปกติน ปฏิทินนะผม ไปเชียงตุงนะ ซื้อมาสองสามอันนะ มาฝากป้อน้อยขนานเปิ้นนะครับผม ปีใหม่นะ 2025 2026 สักขาดกี่ตั๋วนี่ สักขาดเท่านี้ว่า
1387
1387 โตเนาะ จุลศักราชนะ แล้วก็ พ.ศ. 2002 พ.ศ. 2025 ประมาณนั้นนะ ปกติน อันนี้ส่วนมากนะ ที่เขานิยมใจ๊จากเจียงตุงนะ เวลาผ่อมื้อตันวันดี โหเข้าโหออก โหเล็งบ่อน บางคนได้เฮียน บางคนอาจจะบ่ได้เฮียนนะ วันนี้จะฮ้องเอาป้อหนานมาให้หน้อย เพราะว่าผมก็บ่ใจ้ฮู้นะครับผม อู้กำเมืองละ โตเมือง โตขึ้น โตลื้อนะครับผม วันนี้วันหยังนะ ลองเปิดนะ วันนี้ 14 กุมภา เอ้า วาเลนไทน์นี่ <laughs> วันนี้ พอละ วันนี้วาเลนไทน์ 14 กุมภา กี่ค่ำ
ก็มันเข้ามาแล้ว ปีนี้มันถึงเตอเนาะ
อำถึงเตอกะ
ถึงเตอนี่ ปีเดือน 6 ก็นี่เนี่ย
อ๋อ เปิดไปแล้ว
อันนี้มันถึงเตอเนี่ย
อ๋อ มันจะเข้าเดือน 6 พุ้นกะ
เดือน 6 ออก 1 ค่ำก็เนี่ย เนี่ยมันจะ
อ๋อ ที่ว่ามันเริ่มจุลศักราชใหม่นะกะ
ก็เข้าศักราชใหม่เนี่ย
อันนี้เขาเริ่มต้นเดือนเมษาเนาะ เขาว่าเนาะ
อันนี้เป็นอันใหม่อยู่ อันเก่านี่เป็นอันเก่าอยู่
อ๋อ แสดงว่า
ปีเข้ามานี่ มันเป็นปี
ปีหยัง
รับใส่ เป็นปีงู
เป็นปีงูเนาะ อ๋อ
ปีงู
แล้วอันนี้ให้ว่าเฮานับนี่นับตั้งแต่เมื่อสังขารไปเนาะ
เอาสังขารไป
อ๋อ เอา นับสังขาร
นี่เนี่ย เพราะว่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้
ครับผม เดี๋ยวพอกะ ปกติน ตั๋วเมืองนี่น้อยหนา น้อยหนานี่หลายคนตี้ศึกษาปัจจุบันในผม แต่ว่าปกติน ปกตินของพี่น้องจาวไตนี่มันจะมีหัวเล็งบ่อน หัวเข้าหัวออกนะ มันจะย่อย แยกย่อยไปอีก เอาก่อน เอาว่าเรื่องสงกรานต์สังขารเนี่ยเนาะ ปีนี้เอาว่าให้ก่อนเลย สังขารนี่มาจะได้นี่ วันไหน เอา
สงกรานต์นี่มันมาอยู่เดือน 6
ไหน
แรม สังกรานต์ไปนี่เดือน 6 นี่แรม 2 ค่ำ
2 ค่ำเนาะ
สังกรานต์ไป สังขารไป
เดือน 6 แรม 2 ค่ำ
สังขารไป
วันเนาเนาะ
แล้วก็วันเนานี่ เดือน 6 นี่แรม 3 ค่ำนี่วันเนา พญาวันมานี่ 4 ค่ำ
4 ค่ำ
วันตี้ 16 เพียวันมานี่
วันตี้มันนี่ผ่อตี้ไหน
นี่ วันตี้
อ๋อ อันนี้เป๋นวันตี้เนาะ
อันนี้วันตี้ 16
นะฮะ
วันเนานี่วันตี้ 15 สังขารไปนี่วันตี้ 14
สังขารไป 14 นะครับผม
สังขารไปนี่ สังขารไปนี่เดือน 6 ล่อง 2 ค่ำ แม่นวัน ล่อง 2 ค่ำแม่นวันตี้ 14
วันตี้ 14 เนาะ
วันเนานี่ล่อง 3 ค่ำวันตี้ 15 เพียวันมานี่ล่อง 4 ค่ำ แม่นวันปุธวันตี้ 16 นี่ ปี๋นี้มันเป๋นปี๋กาบสี
กาบสีนี่
ปี๋กาบสีนี่มันเป๋นปี๋งู
ปี๋งู อ๋อ
อ๋อ ปี๋ไส้ ปี๋ไส้
ปี๋ไส้
เนี่ย เมื่อปอสีนี่เป๋นนาค ไส้นี่เป๋นงู
ปี๋ดับไส้อะ งู
ปี๋ดับไส้เป๋นงู งู
อ๋อ ตรงนั้น เปิ้นก็ แล้วไอ้อัน บางคนจะได้ บางทีอยากจะฮู้นะ เพราะว่ามีหัวเล็งหมอน หัวเล็งหมอนนี่ อันไหนดี อันไหนบ่ดี อันเป๋นจ่องนี่เนาะ จ่องนี่เนาะ
นี่ นี่
นี่เนาะ ไหน จ่องนี่อะ
นี่ นี่
โหจนโหนี่หมายถึงหยัง เอ้า ครับผม
โหจนโหนี่ก็มันดีเนี่ยนะ
ดีเนาะ
ใก้ผิดใก้เถียงกั๋น
กิ๋นแขกแต่งงานดีเอาเนาะ
กิ๋นแขกแต่งงานดีเอา
ต่อไป
โหเลี้ยงโหไหวล่องตางใต้นี่ก็
หมายถึง
เอาก็บ่ปอดี
เอาก็บ่ปอดี
ใก้ เพราะว่าใก้ผิดใก้เถียงกั๋น ใก้อันสุกสักโหล่องตางใต้นี่ เพราะว่ามีลูกมีเต้านี่ อ๋อ แถมต่างกันใก้เป้เม ครับผม เมมัน อันดีแต๊ๆ นี่ โหเลี้ยงโหไหวขึ้นเนี่ย อ๋อ ตี้ว่า ครับผม เมียนี่ โหเลี้ยงโหนี่
อ๋อ โหเลี้ยงโหนี่เนาะ
เอากั๋นก็มันสำราญเดีย อยู่ตี้กิ๋นหวาน โห
ก็ตำ คล้ายๆ โหราศาสตร์นะ ดูมื้อ ดูวัน ดูดวงกั๋นเนาะ
โหตำโห
โหตำโห
โหตำโหนี่สองอันดันกั๋นเนาะนี่ โหสุบขาก็บ่ดี
บ่ดีเนาะ
โหเลี้ยงโหก็ดี โหสุบขาก็บ่ดี
อันนี้ว่าด้วยก๋าน เฮาอาจจะกิ๋นแขกแต่งงานนะเนาะ
ขาตำขาก็มีเนาะ
อ๋อ ขาตำขาก็มีเนาะ
ขาตำขาก็มี
โอ้ มีหลายนะครับผม โหราศาสตร์ คล้ายๆ ตำราโหราศาสตร์ ดูราอัน ไอ้โหราศาสตร์ แล้วเก๊ากองรองปื้นนะเนาะ อันนี้ว่าจะได้ 10 ดีเข้า เก้าดีออกนะเหรอ
เก๊ากองนี่ นี่
ไหน
นี่ นี่ เก๊ากอง
เก๊าไหน
วันกำได
วันกำได
กำได ไสเจ้า
อันไหนดี อันไหนดี
ไสเส ไตเป้า ยี่เป็ง ไสเสนี่ก็ดีตานตานมันน่ะ อันดีนี่ ไอ้ยี่เป็งนี่
ยี่เป็งนี่ก็ ยี่เป็งนี่ดีกะ อาจจะขึ้นเฮือนใหม่ใส่คางามมันนั่นเหรอ บ่ได้ บ่ได้
มันมีทั้งเมียว
ทั้งเมียว แต่อันนี้ตี้ว่า
ขึ้นเฮือนใหม่ใส่ข้างงามนี่มันมีทั้งตีกันนะเนี่ย มันมีอันนี้
โอเค โอเค แต่อันนี้เวลาเอาเผาผีนั่น ตวยมื้อตวยวันเด้อเนาะ อันนี้ว่าวันเผาผีเนาะ
อันเนี้ย
อ๋อ
พอยาวันเก้ากอง เก้ากองนี่มันดีเผาผีเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันเป๋นแม่คำลังเนี่ย เอาผัวต๋ายเจ็ด
อ๋อ มีตำนาน ตำนานที่ว่าเผาถ่านเจ็ดก้อครับผม พอดี
เจ็ดก้อ ป๋ายไอ้คนจ้างนี่เก้าก้อนี่ เก้ากองนี่เปียดผีมันดี
เปียดผีมันดี
กินแขกแต่งงานนี่ เพราะว่ายาวันโหเลี้ยงโหสำดี อันนี้มันยาวันโหเลี้ยงโหบ่นี่
อ๋อ ซ้ำมันคนละอย่างกันเนาะ เวลากินแขกแต่งงานซ้ำดีนะฮะ แต่ว่าผีซ้ำบ่ดีนะ เพราะว่า เดี๋ยวขอเกริ่นให้ฟังนะ ขออู้หน่อยนะ เพราะว่าตำฮาคติความเชื่อนี่บางครั้งเนาะ ตังล้านนาเฮาอย่างหนึ่ง
ลองปื้นนี่ก็บ่ดี ปืนหลอกดี ปืนหลอก ปืนลายก็บ่ดี สู่ปัก มีว่ามักหลงหลาย อันนี้ก็บ่ดี ลับได้ดี ลับต๋ายก็บ่ดี กำได้ กำได้นี่ดี สายเจ้านี่ดี สายเสนี่ สายเสนี่ดี อันนั้นก็ สีสองโคโลวาน เจ้าเมืองได้ใส่เส ไตเป้าอีเปียง
โอเค แล้วตี้จะไปก๊าไปขายเนี่ย เราก็ดูจะอี้ก่อน เขาจะออกตาง ออกตาง ออกตางนะ คนไปก๊าไปขายสมัยก่อนนะ
ตวยอันนี้
ตวยนี่ครับ แต่มีนี่มีอยู่เนาะ
มันมี มันมี
มีนี่มีอยู่เนาะ แต่เอาถ้าจะไปก๊าไปขายไอ้ตวยนั่นนะ
นั่นมันตวยจอมวันติ๊ดวันจันทร์
อ๋อ
อ๋อ วันติ๊ดออกก๊าออกขายแม่นจีนี่ เดี๋ยวก็ตวยจอมเดือน
อ๋อ ครับผม หนึ่ง อ๋อ ครับผม เรื่องราว
เดือน 1 ค่ำ 2 ค่ำ มันมีทั้งเมียว อันนั้นเป็นเมียว
ปกติปฏิทินนะผม เพราะอันนี้อย่างที่ว่าเนาะ คติความเชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ บางครั้งก็เหมือน บางครั้งอาจจะไม่เหมือน อันนี้จะแนวของไทเขินนะผม เพราะว่าปกตินี่มาจากเจียงตุงเนาะ เพราะแต่ว่ามันซื้อสลาไปจากเจียงตุงมาก็ไปซื้อมาสองสามอันนะครับผม
นี่ก็
มาหื้อป้อน้อยป้อหนานพอ
บ้านมวยนี่มันเตียงมันไว้ที่นี่ บ้านมวย
อ๋อ
บ้านเปียดนี่มันเป็นที่นี่
อ๋อ
ว่าบ้านมวยอยู่ที่นี่ มุมมวย มวยเก้ากองนี่มันมวย
มวยเก้ากองนี่นะ
บ้านเปียดนี่นี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ้านมวยมันตัวนี้ นี่ อ๋อ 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 เพราะบ้านมวยนี่มัน
เอาเข้าขึ้นเยนั่นเหรอ มีก็เข้าเอาหลองเข้าขึ้นเยน่ะ
มันมีทั้งเมียวหนึ่ง
ฮะ
เข้าขึ้นเยนี่มี มันมีทั้งตีหนึ่ง เอาเข้าใส่เย เอาเข้าออกเย มันมีทั้งตีหนึ่ง
เข้าขึ้นเยขึ้นเล้านั่นนะ โอ้ นี่ก็มีหลายแล้วเนี่ย
นี่ นี่
โอ้ อันนี้ต้องมาเฮียนกันเนาะ อันนี้หยัง
เอาเข้าใส่เยมีนี่นี่
อ๋อ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ วันดี อ๋อ วันเมา
อ๋อ
วันสี วันใส
ครับผม มีหมดนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเข้าใส่เยนี่ดีเต้ๆ ว่ะ วันสันวันใก้ เอาเข้าใส่เยดีนักว่ะ นี่ มันมีเมียวหนึ่ง มีเมียว วันใจ วันเปา วันสง่า วันเมียด วันเล่า วันเซ็ด ก๋านนี่เบา บ่ดีเอาเข้าใส่เยว่ะ อ๋อ อันเดียวเข้าใส่เย หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับผม
ห้า หก 6 วันนี่เดียวเข้าใส่เยว่ะ
คติ หนึ่ง สอง ความเชื่อนะครับผม
สาม สี่
เอาเข้าขึ้น
สาง ห้า หก อันนี้สำเดียวเข้าใส่เย
เอาเข้าขึ้นสาง เวลาเอาเข้าขึ้นสาง เราเข้า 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 เขามีฤกษ์ มีวัน มียามนะ ก็ต้องมีฤกษ์ มีวัน มียาม ต้องดูอันตวยนะ
วันอันตี้จอกกิ๋นข้าวใหม่ก็มี
วันกิ๋นข้าวใหม่ เอา
วันจอกเยข้าว จักกิ๋นข้าวใหม่นั้น
อ๋อ ละเอียด
เป๋นวันใจ๊ วันเปา วันยี วันเมียด วันแซด 5 วันนี้ ผีจ่อยกิ๋นหนึ่งโตว่ะ ผีอันมาจ่อยกิ๋นข้าวนั่น แล้วก็วันสัน ผีจ่อยกิ๋นสองโตว่ะ วันเปา วันสี ผีจ่อยกิ๋นสามโตว่ะ วันลาว ผีจ่อยกิ๋นแปดโตว่ะ วันไก้ ผีจ่อยกิ๋น 12 โตว่ะ โอเค อย่าหื้อแม่นเจื้อนี้ว่ะ หื้อตวยเอาวันไซเดวันสง่า 2 วันนี้ก่อยจอกออกเยเสียแล ตำกิ๋นกำเดียวว่ะ ว่า
ก็นี่ โอเค คล้ายๆ นะ ตำราหมอดูโหราจาตาอย่างต่างๆ นะ คนตี้ผมเชื่อ ก็ได้มาดูอันตี้นี่หน่อย แต่สุดท้ายละ อันนี้อะหยัง ยันต์หยัง สีเงาเมาไส้นี่ อันเป๋นหยังเนี่ย
อันนี้
เป๋นหยังเนี่ย ว่า
ผีเสือข่าย ผีเสือข่าย
อันนี้ โห มันก็ว่าอย่างวันดี ยามดี
อันนี้
อะหยัง
อันนี้เป๋นวันดียามดี ตวยจอม 7 วัน
7 วันกะ
วันติ๊ด อ๋อ ยามวันเต่ง มโหสถะเป้เกวตะพราหมณะ ยามรุ่งแจ้ง ครุฑเป้ราชสีห์ ยามงาย จ๊างเป้ราชสีห์ ว่าดีเด้ว่า
อันนี้ตวย 7 วันกะ วันติ๊ด วัน
7 วัน
7 วันเนาะ
กำนี้สามวัน อันนี้วันติ๊ด อันวันจันทร์ซ้ำ ยามเต่งใจ๊ จ๊างเป้ราชสีห์ว่า ยามแดงแมงปู่เป้จ๊าง
อ๋อ
ยามวันต่ำ อังคุลิมาลเป้ข้าศึกดีแต๊ว่า
อ๋อ
วันอังคารนี่ กำนี้แต่วันอังคาร วันอังคาร ยามเจ๊า จ๊างเป้ราชสีห์ ยามวันจ๊าย พระเจ้าเป้พญามารดีแด่ว่า
อ๋อ
วันพุธ ยามขวายไปอื่น ลูกควายเป้ป้อควายว่า ยามเต่งนกไสเป้จ๊างว่าดีแด่ว่า
อ๋อ
วันพัด ยามวันเต่ง นางอสมุขิ ไล่พญารามมาเป๋นผัวดีแต๊ว่า ยามวันจ๊าย ผู้รักษายักษ์ได้เป๋นพญาดีแต๊ว่า
อ๋อ
วันศุกร์
อันนี้วันศุกร์ เอา
ยามวันเต่ง พญาวิเตหะ ได้นางปภาวดีเป๋นเมียดีแต๊ว่า ยามวันตก พญาอินทร์เป้ไอศวรว่า วันเสาร์ ยามวันจ๊าย พญากุศลัด ได้นางปภาวดีเป๋นเมียดีแต๊ว่า หื้อตวยต๋ามนี้เต๋อว่า
อ๋อ นี่ตวย อันนี้เหรอ อันนี้ยันต์หยัง อันนี้ว่าด้วย
อันนี้นี่มันเป๋นผีเสือข่าย
ผีเสื้อข่ายอันนี้เคยได้เห็นก่อ เปิ้นใจ๊มาก่อนนี่
ใจ๊อยู่ อันตี้แม่หลังคาว่าตี้แม่โหแม่เฮือนอันเนี้ย
อ๋อ
อันเนี้ย
นับต่อนับย่ามได้เนาะ
ปอว่าตี้แม่เหมือนเฮือนนี่ ปอว่าผีเสื้อข่ายอยู่ตั้งจื้อเฮือนนี่ อย่าตั้งเฮือนบ่ได้ ตั้งเหนือบ่ได้ลง
เอา
อันนี้นี่ สี
มีคนใกล้ๆ ใกล้
นี่นะ มีนะ ปอว่าสี ปอว่าวันไซอันนี้อยู่หน้าห้องเนี่ย วันเมานี่อยู่กลางเฮือนนี่ หันไปเห็นวันนี้ วันไจอยู่นอกเตินนี่เนี่ย ไจนี่ตัวนี้อยู่นอกเติน อ๋อ วันเป่าอยู่กลางเฮือน วันเป่านี่เข้ามาในกลางเฮือนเฮานี่นะ ปอมาเมกลางเฮือน ปอมาจับยามมันวันนี้ก็ผีเสื้อข่ายเฮ็ดปันเฮานั่น วันยีอยู่ห้องเสา นี่เข้ามาวันยีนี่เข้ามาตังใน วันยีห้องเสา วันอยู่ห้องเสา อยู่ห้องเสาเพียเนี่ย วันเมาอยู่เหนือขาตึม นี่ วันเมานี่อยู่เหนือขาตึมเนี่ย เพราะว่ามาย่างขาตึมเนี่ย
เพดาน
เพดานเนี่ย
เพดานนะ ขาตึมนี่
วันสีอยู่หลังคา นี่วันสีขึ้นมาเหนือนี่อยู่หลังคาจอม วันสีอยู่หลังคา
วันสี
มันดีเมหลังคา มันดียาหลังคา วันสี
วันสี
วันไซ วันไซนี่อยู่หลังคาตะวันออก อ๋อ อยู่หลังคาตะวันออก อันทองนี่หลังคาตะวันออก
อ๋อ
แล้วก็วันสง่าอยู่หัวคันได อย่ารับขวัญมาใหม่วะ อย่าฮ้องกั๋นวะ นี่นี่
เอ้า
ว่า อ๋อ วันสง่า
วันสง่านี่กะ
เนี่ยวันสง่า
มัน
เอาขวัญเตี้ยเอามาอยู่ใหม่เดี๋ยวเอามาเจ้าวันสง่านี่ก็
ได้ดีเนาะ
เอามาอยู่ด้วยใหม่นี่มันดีว่ะ
อ๋อ
แต่ก็ฮ้องกั๋นก็มาว่ะนี่
อ๋อ ฮ้องกั๋นก็มากะ
วันเมียด เพราะว่าวันเมียดอีนี่นี่ วันสันวันเล่าอยู่ใต้หลังใต้ถุนว่ะ วันเช็ดอยู่ใต้ถุนห้องนอนว่ะ ถ้าว่าเสื้อข่ายอยู่ตี้ไหน อย่ากระตำตี้นั่นว่ะ กันว่ากระตำไปก็จ่างเป๋นอันตราย บ่ปอเรียบร้อยว่ะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เป็น
ครับผม นะฮะ เนี่ย เรื่องเล่าเรื่องราวปกตินี่มันต้องศึกษากันนะ น้อยหนานนะ บางครั้งตี้ อย่างตี้ว่าเนาะ อักขระภาษา คติความฮู้ความเชื่อของท้องถิ่นชุมชนนะ โอ้ย มีเยอะแยะ วันนี้น้อยเดียวนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาเรื่องนี้มาเล่านะ เพราะว่าผู้รู้นักปราชญ์นี่บางคนเปิ้นฮู้นะ เฮาบ่ได้เฮียนบ่ฮู้นะผม ฮู้นิดๆ หน่อยๆ แต่บ่ฮู้นักเหมือนเปิ้นนะ เปิ้นฮู้ละอย่างละเอียดนะ เพราะว่าฉะนั้น ปกติปฏิทินของทางกลุ่มไทเขินนี่เขาจะละเอียดนะผม โอ้ ละเอียดนะ
1387 อันนี้
อ๋อ ขึ้นปัน อ๋อ 387
เข้ามาเดือน 6 นี่ก็จะตี้ได้ใจ๊หน่วยนี้
เข้ามาเดือน 6 เนาะ อ๋อ ยังบ่ใจ้เตื้อเนาะ
บ่ใจ้เตื้อ
เดือน 6 อันนี้ยังบ่มาถึง แสดงว่า
เข้ามา
ปฏิทินนี่ใหม่ซิงๆ อะ เพราะว่าเขาทำไว้ออกไว้ล่วงหน้าก่อนนะ เพราะจะเริ่มต้นใช้ก็เดือนช่วงสงกรานต์นะ เขาจะนับจุลศักราชสงกรานต์ปีใหม่เนาะ
วันสงกรานต์ ตึกวันสงกรานต์ก็เข้าปีหน่วยนี้เมื่อ ผมเข้าวันสงกรานต์เตื้อนี่
เดี๋ยวนี้บ่ใจ้เตื้อเนาะ ใจ๊หน่วยเก่าอยู่เนาะ
ใจ๊หน่วยเก่าอยู่
อ๋อ ครับผม โดยมื้อตันวันดีนะฮะ ก็ส่วนมากทางนี้ กลุ่มทางไทเขินไทลื้อนี่เขาจะใจ๊ตั๋วนี้ผ่อนะผม เพราะฉะนั้นบางทีนี่วันดีวันเดียวนี่ ขึ้นบ้านใหม่นี่ขึ้นกั๋นแบบแทบจะทุกหมู่บ้านนะ เพราะวันดีวันเดียวนะ ปกติเขาจะใจ๊เล่มเดียวกั๋น อาจจะแตกต่างตางล้านนาของเฮานะผม ตั๋วนี้บางคนอาจจะดราม่า นั่นอาจจะบ่ใจ้ บางที อย่างตี้ว่านะ ค่ำปี๋อาจจะบ่จับกั๋นนะฮะ บางปี๋นี่ตังเฮานี่ อย่างเตื้อพญาวันมานี่ แต่ตังล้านนานี่ขาดแหมวันนึ่ง ถึงพญาวันถึงจะมานะผม มีบางปี๋นะผม ตี้ว่ามันจะเกินไปวัน ขาดไปวัน บางปี๋ก็ตรงกั๋น ตรงกั๋นนะ เพราะฉะนั้นมันต้องดูก่อนนะครับผม บางคนนี่อาจจะว่า โอ้ ตังนี้ตังล้านนาถูกต้องกว่านะ แต่ว่าสุริยคติ จันทคตินี่ ตังนี้เปิ้นเอาของตังขึ้นเปิ้นเนาะ ขึ้นเปิ้นนะ ผมเกยมีดราม่านะ มันเป๋นอย่างนี้ เอามาอู้เล่าสู่กั๋นฟังเนาะ อันนี้เป๋นของตังปี้น้องตังเจียงตุงเปิ้น
อันนี้
เรื่องปกติผมมี ยังมีนะฮะ เรื่องความฮู้นั้นนี่พอดี วันนี้เอา อาตมาไปซื้อไปเอาเจียงตุงนะ อู้กำเมืองละ ไปเอาเจียงตุงแล้วก็ซื้อมาฝากเปิ้นนะ เพราะว่าผมก็แค่เฮียนฮู้นิดหน่อย ตั๋วเมืองเนาะ อันนี้อย่างนี้ ปล่อยน้อย เอาสุดท้ายนี่เนาะ เอาอย่างนี้ เนี่ยเป๋นอย่างนี้ เนี่ย เป๋นยันต์
ยันต์ตั๋วปึงเอานี่
อันนี้วะ
ตั๋วปี๋ปึงอันนี้
ปี๋ปึง
อันนี้เนี่ย โบดุ้งแมว ราชสีห์ เสือ นี่เนี่ย เสือ นาค หนู จ๊าง นี่นะ
อันนี้มันจะ 12 ราศีก็มันจะอีกอะ
มีแปดก้อย หนึ่ง มีแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตั๋วแปดลูกก็รู้นี่
ยันต์แปดลูกอีก
เปิ้นนับอาสากนี่เนี่ย
อ๋อ นี่นับอาสากอะ
คนจายนี่ ปอเป๋นคนจายนี่นับเสือหันนาคเนี่ย แม่ญิงนี่นับบัวหันลุง
อ๋อ อันนี้เนี่ย บนหญิงซ้าย บนซ้าย ชายบนขวา คล้ายๆ อย่าง เนี่ยเคยเห็นของงานตั้งปฏิทินของทางคนเมืองนะ ตี้เป๋นอันกลมๆ นั่นนะ
จายนี่
อย่างประมาณนั้นนะผม แต่ตอนนี้
จายนี่ไปซ้าย จายนี่ไปซ้าย อ๋อ ญิงนี่ไปขวา นี่ อยู่ได้เปิ้นนับนี่เนี่ย อ๋อ ญิงนี่เอาจาย ญิงนี่นับมาตังนี้ จายนับมาตังนี้นี่
อ๋อ ครับผม เกยหันของปฏิทินของล้านนาตี้เป๋นกลมๆ นะฮะ ตี้ว่าญิงนับซ้าย ชายนับขวา ไปตกจ่องไหน
นับอายุ นับอายุอาสากเนี่ย
นับอายุมาละ ก็เริ่มต้นนับหนึ่งไป อายุเสือไป นาคหมุนไปเนาะ แล้วก็ไปญิงนับ
อายุกี่ปี๋นี่นับอันเนี้ย 30 ปี๋ก็เป๋นอันเนี้ย
มาตกตี้เนี่ยเนาะ
ตกตี้เนี่ย
มันจะไปตกห้องไหนอะเนาะ มันตกห้องไหนอธิบายมันก็จะมีตี้นี่มาอยู่เนาะ
เจ้าได้ แล้วก็คือก็โดดนับเนี่ย บางคนจายก็ 10 1 20 13 เนี่ย 14 15 16 เพราะว่า 62 ก็ 6 1 2 ปึงดุ้งเนี่ยนะ ปอเป๋นคนจาย อ๋อ ปอเป๋นแม่ญิงก็ซ้ำนับตังนี้เนี่ย 10 1 20 13 14 15 16 ปอเป๋นแม่ญิงปึงนักเนี่ย
อ๋อ ครับผม งง งงครับผม <laughs> แต่ก็อาจจะได้ข้อมูลนิดๆ หน่อยๆ นะ เพราะหลากเรื่อง หลากหลายเรื่องราวนะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ผมก็บางครั้งก็อาจจะบ่ฮู้บ่หัน ฮู้บ่ฮู้เสี้ยง หันบ่หันหมดนะผม แต่ว่าเปิ้น ป้อน้อยป้อหนาน ป้ออาจารย์ตี้เปิ้นฮู้เปิ้นหันหมด ก็ไปเฮียนกับเปิ้นนิดๆ หน่อยๆ นะผม เรื่องเล่าเรื่องราวปากกาตืนเจียงตุง สล่าห้าเมืองเนี่ย นี่ก็สล่าห้าเมือง เฮาเอามาอู้มาเล่ากั๋น เฮาไปแอ่วหลายบ้านหลายเมือง บางตี้ก็อาจจะบ่เหมือนเฮานะ ฟังเปิ้นอาจจะบ่เหมือนเฮา เฮาอาจจะบ่เหมือนเปิ้น แตกต่างกั๋นนิดๆ หน่อยๆ นะ บ่เป๋นหยังนะ ยิ่งพวกอักขระภาษานะฮะ คำศัพท์อะหยังต่างๆ นี่ก็เกยมีดราม่งดราม่า แต่ผมบ่เครียด ผม เฮาไปหันไทลื้อก็อาจจะเขียนอย่าง ไทเขินอ่านอย่างนะ ไตใหญ่ไปแหมอย่างนึ่ง ของปี้น้องไตใหญ่นะ ปกติเปิ้นก็มีอยู่นะ แต่อันนี้ของไตเขินไตลื้อกับล้านนาเฮานี่ใก้เคียงกั๋นอยู่ครับผม อันนี้มานั่งอู้กับป้อน้อยป้อหนาน เหมือนความฮู้ <laughs> สล่าห้าเมือง สล่าห้าเมืองมาเจอ อันนี้ถ้าจ๋ำได้นะ คนนี้เกย <coughs> ฮ้องขวัญตั้งไข่นะผม อันนี้นี่เปิ้นเกย วันนี้ผมมาแอ่วบ้านเปิ้นนะ เอาไอ้ปกตินี่มาหื้อเปิ้น มาแอ่วบ้านเปิ้น มาเยี่ยมบ้านเปิ้น ลองสอบถามเปิ้นผ่อนะครับผม ครับผม นี่ก็คือเรื่องเล่าเรื่องราวนะฮะ เดี๋ยวผ่ออย่างอื่นต่อนะครับผม สล่าห้าเมืองก็นำมาอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม สำหรับคนหุมตั๋วเมืองเนาะ หุมเรื่องโหราจาต๋า ประมาณนั้นนะครับผม ขอบคุณครับผม